ลูกชายยังไม่ตื่นครับ ต้องปลุกลูกชายก่อนนะ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นๆใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นๆครับ ใจเย็นเย็นๆครับพี่น้อง ใจเย็นเย็นๆครับ ลูกชายไม่ยอมตื่นครับ อย่างนี้มันต้องแกล้งซะแล้ว หนุ่มเมกายังไม่ตื่นฮะ คลิปแรกที่เมน นี่ต้องเปิดลำโพงครับ ตื่นมาเต้น โอ้ยตื่นมาเต้น โอ้ โอ้ย ไม่อยู่ข้างนอกลูก ไม่อยู่ข้างนอก ไม่อยู่ข้างนอก ตื่นมาเต้นซะงั้น โอ้โห แม่ very good สุดยอดเลยลูก เออ ตั้งสติก่อนลูก ตั้งสติก่อน เออ ฮะ เหนือป่ะ โอ้โห แม่ อย่างนี้ก็มีครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นปฏิกิริยา action เลยนะเนี่ย เออ อ้าว พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว โยก ดูมือซะก่อน ดูมือซะก่อน นี่ นี่ <laughs> คิดอะไรไม่ออก เต้นก่อนนะฮะ คิดเอียงไม่ออก เต้นก่อนพี่น้อง เอา เล่นลำโพงแล้วฮะ เล่นลำโพงแล้ว อ่ะ เต้น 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 อ่ะเต้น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  เฮ้ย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  ไป ออกไปข้างนอก มาเอาให้พ่อมา เออ โอ้โห ปลุกไม่ยากเนาะพี่น้องปลุกง่ายๆครับลูกชายผม เปิดเพลงปุ๊บ อะ เพลงหาย เหนืออยู่พี่มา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  ไปไปไปมาลูก ปลุก มาแล้ว เหนือมาแล้ว เออ เออ เออฮะ เพลงหายอ่ะจัดไปลูกจัดไปเดี๋ยวพ่อเปิดให้เอามา อ่ะเปิดเพลงเปิดเพลงตื่นเช้ามาต้องออกกำลังกาย อ่ะ จัดไป เฮ้ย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 โอ้โห ตื่นเช้ามาเต้นเลยฮะ โอ้โห แหม่ ชอบใหญ่ชอบใหญ่เลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหดูครับขาดำๆครับโอ้โหเอ้ยโยโยนี่ขยะสะดุมสะลือนะ นี่ เฮ้ยเฮ้ย น้องเหนือคงไม่อยากกลับบ้านแล้ว เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหนี่โอ้โหครับถือลำโพงเดินเต้นหน้าห้างฮะ เยอะเยอะเยอะ ตื่นเช้ามาไม่ทำอะไรครับ <laughs> แค่ตื่นก็เต้นแล้วน่ะ โอ้ย นี่ฮะที่มาคำว่าตื่นเต้นของแท้ครับ เออ นี่เลยฮะ ตื่นเต้นของแท้ ผมเพิ่งเข้าใจคำนี้ฮะคำว่าตื่นเต้น น้องบัวอารมณ์ดี มีแต่คนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมลูกชายผมนอนตื่นนอนแล้วไม่ร้องไห้ ผมก็ไม่รู้นะ เขาตื่นมาเขาเป็นอย่างนี้นะฮะ ปลุกธรรมดาโลกไม่จำไอ้เจ้าไอ้เจ้าเยอะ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 นี่ เยอะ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 โอ้โห ตั้งสติก่อนลูกบัวบานน้อย นี่ถ้าใครดูตอนแรกนะ ตอนแรกก็ตลกมากเลย ผมไม่คิดว่าลูกผม จะตื่นมาแล้วเต้นเลยนะฮะ นี่นักเต้นที่แท้ทรูครับตื่นมาต้องเต้นนะ เฮ้ยเยอะเยอะเยอะ นี่ยังส่ายหัวอยู่ยังส่ายหัวอยู่ครับเยอะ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  อ๋ออ๋อเยอะเยอะ เข้าอ๋ออ๋อเข้าใจคำว่าตื่นเต้นแบบนี้นี่เอง เยอะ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  สงสารน้องเหนือไม่อยากกลับบ้านคงคิดถึงน้องบัวบาน นะก็ต้องคิดถึงธรรมดานะครับงานเลี้ยงย่อมมีเลิกลากันท่านผู้ชม เออ อ้าวกินนมละ ได้นมละ พ่อเสือจับชื่นแต่งตัวชุด พี่หมีส่งมาให้ สวยไหมฮะ นี่เอาขวดนมมาเต้นอีกโอ้โหไม่ธรรมดา โอ้โหดูขาขยับครับ ตื่นหรือยังลูก ตื่นหรือยัง ฮะ BUABAN BUABAN ตื่นหรือยังลูก โอเคไหม โอเคหรือยัง หายหรือยังลูก หายมึนหรือยัง น้องเหนือกลับวันนี้ตอนเย็นครับ คิดถึงน้องไหมลูก
ไปเจอ
ฮะ คิดถึงน้อง คิดถึงน้องครับมาอยู่ด้วยกันกี่วันนี่ ฮะ อยู่ด้วยกันกี่วัน3 อาทิตย์2 อาทิตย์
ไม่รู้
ไม่รู้
นั่นอะไร
น่าจะหลายวันแล้ว เยอะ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 โอ้โหโอ้โห แบกลำโพงเต็มเลยนี่ ยังลุกไม่ได้นะครับยังสลืมสลืออยู่ เยอะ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  โอ้ยต้องเห็นตอนแรกก็ต้องเห็นตอนแรก ไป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  ไปออกมาล้างหน้าล้างตามามามา เดี๋ยวให้ FC นะครับเข้าไปดูน้องชื่นใจ แต่งตัวก่อนกับช่อง Elephant Thailand ครับ
ไม่ได้
ไปดูได้นะฮะที่ช่อง Elephant Thailand น้องชื่นใจกำลังแต่งตัวผมก็จะพาเด็ก2คนนี้ไปล้างหน้าล้างตาก่อนน้องเหนือนี่อาบน้ำใช่ไหมลูก
อาบแล้ว
โอเคครับ
เดี๋ยวจะแปรงฟัน
เราจะแปรงฟันขอบพระคุณ FC มากนะฮะถ้าใครนะครับถ้าใคร อยากปลุกลูกแบบผมนะฮะปลุกได้เลยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ